ขออภัยเด้อมื้อนี้มันเสี้ยนมาปะทะเสี้ยนครับ ขึ้นหัวขอแม่ตีแต่มาเจอพ่อปีชา พ่อปีชาบอกว่าซื้อผ้าไว้รถคอยสิไปบวชถ้าเลขบ่มาตัวนี้ว่าซั่น
ขึ้นหัวคอตำเล่าวแต่ว่ามาพอพ่อปีชาไปเที่ยวรัฐบาลก่อน
อืม ครับ
เอา อย่าสับสน
เอาก็ไปได้
ขออภัยหลายๆ
นะพี่น้อง
คือกันอย่าสับสนเด้อพี่น้องก็ได้
บ่สับสนดอกแม่ตีก็สิไปบวชชี
อืม
อืม
จ้าผู้ใดสิให้เรียกรัฐบาล
ย่านไปได้ดั้มไปวัดใดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไปพ้ออยู่วัดใดน้อติ
ไม่ฝันแล้ว
โอ้แต่อย่ากลัวเนาะ ตลกตลกตลกค่ะกว่าปีจ้า
หาพ่ออยู่วัดใดเนาะ
เอาคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
อยู่สำนักใดเนาะพ่อปีชาสิไปอยู่นี่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะหวัดดีคั
บ
สู้สู้สู้กันมาใน
่ะ
เอฟ ซี เนาะ
ครับ
แม่ตีเสียใจแห้งงวดที่ผ่านมานั่นเลขเป่าซีซีเนาะจักมาแต่ใส่เนาะซีซีออกซีหกยักโตหนึ่งแน่กับบ่ปาดบ่
อืม
ไปลุยไปไปออกซีหาวเนาะ
ครับ
เลขกระเด็นซีเนาะโอ้ยขึ้นไปทางหน้ามีแต่ความฝันมีแต่หมู่ได้ผู้หญิงคนนี้แหม่ ฝันว่าอันที่
แม่นวลมีกระดาษบ่ครับ
นี่นั่น
ตัดผมให้ผัวอันเด้พอสอ
อืม
แม่ตีก็ว่านี่มิตัดมือสิเป็นหาบ่ หาสี่สี่หาสี่หกสี่บ่แต่ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวเอาตัวนี้
ก็ได้พลาดไปงวดที่ผ่านมา
ไปซื้อตอนนี้มื้อนี้เล่า
มันมันบ่มีบ่มี
ขอโทษขออภัยหลายเด้อ เอฟซีแม่ตีก็พลาดไปเนาะสองงวดแล้วเด้แม่ตีหลุดไปนี่เริ่มเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวได้ได้เอาตัวนี้ละได้อยู่
ครับ
นับเริ่มเริ่มหนึ่งใหม่ได้ได้
ครับ
นับรถเนี่ยนับหนึ่งไม่รถ
ลุดลุดไปลุดไปสองงวดแล้วบ่ได้เข้าอยู่ในระหว่างเดือน
ครับ
เมษายน
ครับ ถ้ามือนี่บ่มาแม่ตีสิไปบวชชีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อผ้าขาวไว้แล้วว่าซั่น
คักแน่พุ่นเว้ยออกไกลๆก็ไม่ตีก็บ่ปากแน่ไม่ตีก็ให้สี่หกเนาะเลขฝันก็ได้ ก็มาออก ศูนย์สี่ก็ไปออกอยู่ทางอุบลพุ่นหาศูนย์สี่ทางหน้าพุ่นตัวร่อง
บ่
วันศุกร์งวดที่ผ่านมานี่โอ้ยจะมันเป็นตาได้
บ่นายดอกเฮาจังได๋ก็บ่ได้บวชชี
เอาไหมเอาไหม
เลขเลขกระเด็นสี่เนาะสี่มาตั้งว่าสามโตจังมาแต่ใส่วันนี้สี่ก็ได้
ดอกมื้อนี้
มันนี่เอาไม้เนาะนายเนาะ
ครับวิ่ง
เอากันแขนมือนี่สามใบเท้ามามือนี่
เอาวิ่ง
วิ่ง
พอสอมาแล้วเด้อบัดนี้
เออเอิ้นเพิ่นแหน่เอิ้นเพิ่นแหน่
เบิ่งเด้อบัดนี้สุรศิลป์
อืม
แม่นวนผ้าปังผ้าหยังบุ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ครับเอาเขาวิ่งเลยเมื่อกี้
เอาวิ่งเด่นสองร่องสาม
ครับ
เด่นสองรองสามเขียนพี่น้องเขียน
ตาราง
ตารางห้าแปดหก
ห้า แปดหก
เก้าสองสาม
เก้าสองสามเด็กในตารางเด้อ
จับคู่
สองเก้า
สองเก้า
หกศูนย์
หก ศูนย์
แปดสอง
แปดสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เก้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สี่แปด
สี่แปด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เก้าแปด
เก้าแปด
สองสาม
สองสาม
เลขเลขเลขสามตัวนี่ก็หกสองเก้า
หกสองเก้า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
ห้าแปดสอง
ห้า
อ้อมอยู่นี่แหละพอสอนจะไปออกตัวใดเมื่อนี่
แปด
บ่ออกไปไสแล้วมันก็สิออกอยู่นำเซียนตีนี่แหละ
เอาเลขฝันเลขฝันมีฝันน้ำเด้
นี่ฝันจากตัว
ฝันได้ปรากฏตัวหนึ่งเมื่อคืนนี่ตัวเดียวแปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
แต่ว่าแปดสี่มันก็มีแล้วนะเลขคำนวณนะ
อืม
เป็นแปดห้าหรือแปดเก้าบุเนาะอาจจะว่าแปดเก้าก็มีแล้วเลขคำนวณเนาะกดมันเป็นเก้าดีเนาะ
อืมบ่เก้ากับเจ็ดนี่แหล้ว
บ่กดเป็นเก้าดอกเป็นเจ็ดบ่ได้ดอก
เก้าอย่างเดียวมันบ่
อืม
เจ็ดบ่มีดอกปรากฏ
มันบ่มีเจ็ดเด้ปรากฏ
ว่า
แม่นมันบ่มีกดดิโอ้มันบ่มีมันบ่
ปรากฏว่า
นั่นเด้มีแล้วเด้เก้าแปด
มี จ้ามีแล้ว
แปดเก้า
แต่ว่าบ่ได้ถือตัววงให้ก็วงบ่วงก็คุณค่าเท่ากันล่ะ เอฟซี
แม่นเพิ่นซื้ออยู่ในหันอยู่แล้วล่ะ
นั่นล่ะซื้ออยู่ในนั้นอยู่แล้วบ่ได้วงให้ก็ทั้งเที่ยก็บ่ออกตัววงก็มีเด่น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 สองเด้อวงไว้เลยเด่นสอง
เด่นสอง
เด่นสอง
เด็กวิ่งเด็กแล่นโอ้นั่นเด้ขีดไว้แล้ว
เส้นวิ่งเส้นลูดมันบ่บ่ได้วิ่งพัดตัวไม่ตี
จ้า จ้าบ่
เอาวงกลม
เอาวงกลมสองเก้า
สองเก้า
สองเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดสอง
ศูนย์
แปดสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองสาม
สองสาม
แปดห้า
แปดห้า
วงกลมไว้แปดหาวงแล้วบ่
ครับ
ฝันนั่นละก็มีเท่านี้ละเฮ็ดได้เท่านี้ที่แรกว่าสิให้เก้าหางนึงดิ
บุ้ย
ความฝันมาพา
บ่
ความฝันมาพาเลยได้เป็นสิบหาง
จ้าก็เลยได้เป็นสิบ
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้โหมือนี่แขนตัวนี่แขน
เพิ่ม
ที่แรก
โจโก้ตัวมือนี่
มาเม็ดเดียว
ดอกจัน
ดอกจันนี่ก็สองเก้า
สองเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์
แปดสอง
แปดสอง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
งบหน่อยทุนหน่อยเด้อเอฟซี
แวะไปอยู่หัน
สองหางโคโล
แวะไปอยู่มันมีคนเลย
สองเก้า
ครับ
เล่นรวมมาพี่
หกศูนย์
ครับ
เดี๋ยวยาไปให้บ้านคุณ
ตัวเดียวโคโลนี่ก็สองเก้าแล้วจ้ะ
เอายาไปวันนักค่ำ
เอาท่อกันเด้อสองสองตัวนี่
ได้หรอ
ครับท่อกันเลย
สองเก้ากับหกศูนย์นี่
มามาพี่ก่อนนะกลับขึ้น
ตัวนั้นก็เฮ็ดสองดาวตัวไต่ลงมามันเกิงกันจักน้อยๆจ้า
บ่โอ้เอา
เอาเอาตัวเดียวมันดูบ่ดี
อืม
จ้าเฮ็ดสองดาว
นี่นะสิซื้อเท่านี้ดิเนี่ยมื้อนี้สิซื้อ
จ้าพ่อปีซ่าจังค่อยซื้อ
ไว้แล้ว
ตาตา
เอา
ซื้อ
มาดู
อืม
ตี
ถูกต้องบ่
ปรากฏนี่เก้าแปดก็มาคิดมาแล้วก็มีในตารางก็มีแปดห้าก็มีมาคิดมาแล้วความฝันนี่ ถ้าเบิ่ง
ความฝันเป็นแปดหารบ่แม่ตี
จ้าเป็นแปดห้า เสียดายงวดที่ผ่านมาก็ยังว่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับ
เอางวดนี้เอาไม้เด้อเอฟ ซี เด้อ
จ้ะ
แคปหน้าจอ
มักกะจัดคัดกะพานละ
เอาตามนี่แหละ
ปรากฏนี่แม่ตีก็ว่าสิเป็นหยังแม่ตีก็ว่าสิเป็นเก้าแปดแล้ว
โอ้เก้า
คันว่าแปดสี่สี่แปดแม่ตีก็ ให้แล้วเด้คำนวณมีแล้ว
เก้าแปดก็วงกลมให้แล้วเด้เนาะ
เก้ากัน
จ้าเก้าแปดบ่ได้วงของแม่ตี
อืมบ่ได้วงวงกันยังอยู่นี่นี่แหละ
จ้า บ่ได้วงแต่ว่าอยู่ในวงนี่อยู่
ครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ
กินก๋วยเตี๋ยวมาหันก๋วยเตี๋ยวอยู่หันเดียว เตี๋ยวแล้วมันมา
ชัดบ่
มาชัดชัด
ขอโทษขออภัยหลาย เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาวันศุกร์เนาะแม่ตีก็เด่นสี่เนาะเลขเนาะ มาแต่ใส่สี่ตั้งสามตัว เลขวิ่งเลขแลน ขยันอีหลีเลข งวดนี้ก็เลขวิ่งเลขแลนกับสองหาหยังใส่สอง
ซื้อวัดเด้อลอตเตอรี่ สองแปดสองเก้าซื้อวัดแล้ว
ใจไม่ตีอยากรูดสองศูนย์มาฮอดสองเก้าไปแล้ว
สองแปด
ก็จะเป็นสองสี่ก็บ่ฮู้มันละมองหันน่ะคิดมองเอาโลด
สามแปดสองเก้าซื้อวัดแล้ว
เอฟ ซี
มื้อนี้มั่นใจตัวใดมากที่สุดแม่ตีมื้อนี้
มัน มันใจนี่ก็สองเก้านี่ละจ้าโคโล ก็ล่องมากก็หกหกศูนย์ละจ้า
สองเก้าโคโล ตัวรองคือหกศูนย์มันมาครับ
จ้าจ้า ทั้งหมดที่ผ่านมาเนาะก็จังซี่ล่ะตัวร่องมันศูนย์สี่
ครับ
มันมาออกอยู่ทางหน้าบนพศ
ครับเอามือนี้
งวดมื้อวันศุกร์น่ะ
มือนี้ให้มันออกตรงๆเนาะแม่ตีเนาะ
จ้า ไม่ออกอยู่ทางหน้า
อันนั้นในซุ่มอันนั้นสีแดงๆจุ่มๆเทิงๆบ่ซุ่มมั่นใจแม่ตี
งวดนี้ออกตรงๆ จ้า ผู้มั่นใจ
เบิ่งเด้อพี่น้องซุ่มใส่มงกุฎหรือใส่หยังนี่แหละ
ก็เฮ็ดได้เท่านี้แหละว่าสิเฮ็ดให้ได้เก้าหาง
ครับ
ความฝันมาพากเลยเพิ่มมาอีกก็เลยได้
ครับ
บ่ลด <laughs> สิบคือเก่า
เอางบหน่อยทุนหน่อย
ธรรมดาก็สิบสองละ
งบหน่อยทุนหน่อยก็สองเก้าหกศูนย์นี่แหละเนาะ
จ้า
ก็ร่องลงมาก็มีแปดสอง
ตัวโคโลก็ สองเก้าละ
แปดสองห้าเก้าคือชุดร่อง
จ้า
สองหนึ่งสองสามแต่
แต่ว่ามันตีลังกากลับแน่ละ เอฟ ซี อยู่ในตารางนะหาหกก็มีที่หัน
อืม
เอา
ตีลังกากลับเป็นหาเก้าก็ได้ว่าหกกับเก้านั้นเป็นเลขตัวเดียวกันจ้า
หลายแล้ว
เอาให้พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเอาเด้อ
ครับโอเคครับ
เอา